เจอกับขุนหารครับฟ้าสว่าง105ขุนหาร104
ผ่านครับ
นี่ผ่านเรียบร้อยครับ ผ่านเรียบร้อย นะฮะถึงว่าผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านครับ
ยาโมวันนี้เจอกับอัจฉริยะนะครับ
ตั้งแต่คบกันมาเนี่ย
แล้ว สวัสดีครับ
ผมบอกว่ามึงรู้ตัวมึงไปทำเลย
ไปดำเนินครับ
เพชรน้ำหนึ่ง
ต่อสุราษฎร์ครับ
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยหนึ่ง นี้105นะครับ เจอกับสิงห์สุราษฎร์ครับ สิงห์สุราษฎร์นี่ผ่านไปแล้ว
น้ำพุ
อ่ะ นี่ครับบุกครับ
มานะ 105.6
เราจุด6ครับ126วันนี้เจอกับก้าวหน้าครับคู่แรกครับ
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยมาเท่าๆกันเลย น้ำหนักล่าสุดตัวนี้ครับประมาณ8 โมงพอดีครับศึกเพชรยินดีประจำวันที่11 ธันวาคม 68ครับ จะโดยเสียโบ๊ทครับถูกพยู4คู่ครับเริ่ม6 โมงเย็นจากเวทีมวยราชดำเนิน วันนี้9คู่ส่วนช่วงที่2ก็ไปรับชมทางแอปพรายทีวี คู่แรกนี่เปิดหัวได้ก้องภูสิงห์ครับนี่ออกขำอินครับมา 125.8 เจอก้าวหน้าครับก้าวหน้าก็มา 125.8 ฮะ คู่ที่2อาชญะครับ เอาอุดร114มา 114.1 หลานยาโมมา 113.4 ส่วน คู่รองคุณหานครับมา 105.1 ลด 1.1 ต่อน้ำหนักให้ฟ้าสว่าง1 ปอนด์นะฟ้าสว่างมา 104.9 ส่วนคู่เอกก็แวววาวก็สั่งคว้าแวววาวว่าชามา 110.5 สั่งคว้ามา 112 ก็ลดไป1 ปอนด์นี่คือ4คู่แรกนะครับพลายทีวีก็หน่อยครับคู่5ครับเพชรเทวดาครับสอบุญรักมา 133ขาดไป1 ปอนด์ เจอกับพรานพยัคฆ์ปูนหลวงยังไม่มานะครับ คู่6ก็ฤทธิพันธ์ครับ116นะฤทธิพันธ์ใน116มา 115.7 ส่วนบัลลังก์เพชรละฮะแหม่ยัง ประชาไม่ได้สอบนะตอนนี้เหลืออยู่ 2.7 นะ บัลลังก์เพชร วันนี้สีเสื้ออะไรเปิ้ลทคอนะ ตอนนี้ 119.7 นะเมื่อเช้าไม่ได้สอบถ้ากับบัลลังก์เพชรนี่เกินอยู่2 ปอนด์ 7นะมากที่สุดในรายการ คู่7ทั้งคู่ครับนี่ชิงแชมป์พลายทีวีครับ105ครับมาเกินไป 0.6 ส่วนสิงห์สุราษฎร์ออุดรมา105ตามพิกัด ส่วนคู่8ดีเซลเล็กครับ122มา 121.6 นะครับส่วนไอ้เจ้าเพชรสีทองประชามา 123.9 เกิน 1.9 ยังไม่ผ่านนะฮะ คู่เอกช่วง2ก็มังกรเลยครับ127เมื่อเช้ามา128ก็ลดไป1 ปอนด์ส่วนเพชรน้ำหนึ่งเมื่อเช้ามา 6.3 ก็ขาดไปนิดหน่อยนี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้นะอ่ะมวยรักมวยชอบไปเลยคู่แรกนี่ก้องภูสิงห์กับก้าวหน้าผมดูก้องภูสิงห์ดีกว่านะอาวุธนี่จะหลากหลายกว่าออกไปนอกก้องภูสิงห์ส่วนคู่ที่2อาชียะกับหลานยาโมแม่ครบเครื่องในกันทั้งคู่นะหลานยาโมนี่ก็ฝีมือครบเครื่องแพ้มา5ไฟติดละไฟนี้ต้องเกิดละหลานยาโมยังชอบที่หลานยาโมวันนี้ส่วนคู่รองให้คุณหารกับฟ้าสว่าง คู่นี้ก็ ต้นผมว่าคุณหารน่าจะดูดีกว่านะอาวุธน่าจะดีกว่าไอ้เจ้าฟ้าสว่างยังชอบที่คุณหารส่วนคู่เอกนำรายการครับแวววาก็สั่งคว้าคู่นี้มีโอกาสพลิกไปพลิกมาอยู่ที่สภาพร่างกายนะวันนี้คู่นี้ผมออกรองสั่งคว้าครับ เดี๋ยววันนี้สีเสื้ออะไรเนี่ย เมื่อก่อนนอนวัดยิมก็ยังเป็น เหมือนเดิมใต้คูบอลนะฮะก็ออกรองสั่งคว้าสำหรับสี่คู่แรกนะครับส่วนคู่หลังๆก็ยังชอบไปที่น้ำพุนะ น้ำพุ แล้วก็เพชรสีทองแล้วก็ยังชอบที่เพชรน้ำหนึ่ง ยังชอบเพชรน้ำหนึ่งนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้ครับนี่ยังเหลือนี่ถึงราช ลงกระดานไม่มีแล้วประมาณนี้นะเดี๋ยวลาไปก่อนเช้านี้สวัสดีครับ